เอาละครับก็สวัสดีครับสวัสดีชาวเกม ETS 2 ทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมไปเจอ mod map มา mod หนึ่งนะครับ ก็เลยจะเอามาลองเล่นดูนะครับ ในเวอร์ชัน1.36 นะครับ New Profile ครับผม เดี๋ยว ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่านะ OTO เป็นผู้หญิงเฉย พอไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ไปตรงนี้ครับ ถ้าเรามี แมปไปตรงนี้ครับ นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ มันชื่อว่า มันแมปอะไรสักอย่างนี่แหละครับมันเส้นทางมันที่จะ เส้นทางมันโคตรจะ extreme เนี่ย extreme เดี๋ยวอันนี้ DLC นี่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้ได้หรือเปล่า ก็ ลงไปก่อนนะครับ นี่ครับ Play Model นะครับ โมเดล เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนให้เป็น อินเดียนะครับ อ๋อ เป็นแมปอินเดียนี่เอง ใช่เปล่า เห็นมีคำว่าเดีย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ติ๊กไปเลยครับ ติ๊กถ้าเป็นยุโรปมันแมปมันจะไม่ขึ้นไม่ ขออนุญาตตั้งตรงนี้สักครู่ โอเค ร้อยกด finish เลยครับผม รอสักครู่เนาะ เฮ้ย ทำไม มันขึ้นอันนี้มา งงเลย แต่มันมีแค่2เมืองเองลองดู Torrent ได้หรือเปล่าเนี่ยเล่นได้ปะเนี่ย เฮ้ยเล่นได้ครับผม สักครู่นะผม ตั้งเสียงตรงนี้แป๊บนึง กลัวลิขสิทธิ์นะฮะ เฮ้ยมุมกล้องอะไรเรายังไม่ได้ตั้งเลยไม่เป็นไรนะ อ๋อโอ้โห พระเจ้า อะไรมันจะไกลมันจะวกเส้นทางมันจะอย่างนี้เลย เอ็กทรีมจริงเปล่าครับ มีเมืองแค่ตรงนี้เอง โอเคครับไป เดี๋ยว พาบินดูแมปนะฮะ ผมขอส่งจ็อบนี้ก่อน ไม่ได้ตั้งเบรก ไม่ได้ตั้งเบรกมือด้วย ไม่ได้ตั้งอะไรเลยสักอย่าง ก็ว่าอยู่ทำไมรถไม่วิ่งออกตัวเกียร์7 12 เกียร์ 12 เกียร์ขับไม่ยากครับ ถ้ามีบวก2เนี่ยงงเลย 12 บวก2 14นะฮะ มีแบบ 14 เกียร์เนี่ยขับยากนะ ยากกว่า 12 อีก แต่ด้านหน้านั่นคืออะไรกัน
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
นิดเดียว เลยมานิดนึง
Let's go. I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what
เดี๋ยวพาบินดูนะครับ ผม พาบินดู โอ้เมาส์ก็อยู่ไกล ทางมัน extreme แค่ไหน พาไปดู มัน extreme จริงหรือเปล่า โอ้โห โอ้ย สุดยอดเลย อ๋อ ต้องเข้ามาตรงนี้เหรอ ว้าว ขออภัยที่ทำให้เวียนหัวนะครับ เพราะว่าผมปรับช้าไม่ได้กล้องนี้ โอ้ย โอ้โห มีป่าด้วย โอ้ย มีหนองน้ำด้วย โอ้ โอ้ มีทางเอียงด้วย โอ้โห พระเจ้าช่วย โอ้ มันต้องแมปแบบนี้สิครับ โอ้ ถนนน่าเล่น น่าเล่น พาไปดูหน่อย โอ้ เยอะเลยครับ เยอะ เยอะเลย เดี๋ยว
In the zone, that's the only way I know.
โอ้ นี่ทางใช่ไหมเนี่ย What
Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best
โอ้โห extreme จริงๆครับ คุณผู้ชมครับผม
I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled.
มีม้าด้วยครับ เราต้องข้ามมาตรงนี้ พอมาตรงนี้เสร็จก็ต้องขึ้นตรงนี้ อุ๊ย ขึ้นตรงนี้ แวบ มาตรงนี้เสร็จก็ไต่เขาครับ โอเค นะ ก็ประมาณ โอ้โห ทางนี้ทางเหรอเนี่ย ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะอ้วกเอาก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆเนาะ ใครสนใจก็ตามลิงก์เลยนะครับ ข้างล่างเลย
Yeah, let's go. I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that
โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าเนาะฮะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยเนาะ พามาบินดูนะวันนี้ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ
If you try to shake me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold.